การช่วยน้องแมวโรคลูคีเมียให้รอดตายจากวิกฤตนะครับในแต่ละครั้งหรือว่า ให้รอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์เนี่ยเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่เพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจอยู่นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองเนี่ยช่วยเคส ลูคีเมียนะครับมาหลายเคสมากนะครับที่รอดตายจาก วิกฤตได้แล้วก็อายุยืนนะครับเป็น หลายปีนะครับรวมถึงเคสที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับผมจะเปรียบเทียบว่าน้องแมวเนี่ย10 ตัวนะครับที่ตรวจพบว่าเป็นลูคีเมีย อาการ ไม่ได้เหมือนกันทั้ง10 ตัวนะครับมีอาการที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเคสรวมถึงอาจจะมี ในเรื่องของการติดโรคแทรกซ้อนเข้ามาเพิ่มอีกนะครับแบบนี้ก็จะช่วยได้ยากมากขึ้นนะครับพูดตรงๆแต่ว่าประเด็นวันนี้เนี่ยผมจะพูดในเรื่องของ3เหตุผลหลักเลยนะครับที่ทำให้การฟื้นตัวของน้องแมวโรคลูคีเมียเนี่ยเป็นไปได้อย่างช้ามากนะครับหรือว่าอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้นะครับมาเริ่มจากข้อที่ 1 จิตใจที่ไม่เข้มแข็งของตัวผู้เลี้ยงเองนะครับที่จะส่งผลอย่างมากนะครับต่อการที่จะวัดได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จหรือ มันเป็นไปได้อย่างยากแค่ไหนด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้ข้อ2ไปเลยนะครับก็คือมีความใจร้อนมากเกินไปนะครับ แต่ละข้อก็ เป็นปัญหาที่เพื่อนเพื่อนบางคนพบเจอจริงๆนะครับต้องบอกว่าตัวมะโฮเนี่ยไม่ได้เป็นยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีระยะเวลาในการฟื้นตัวหรือว่ากว่าจะดีขึ้นนะครับตั้งแต่ 1 อาทิตย์กว่าๆนะครับไปจนถึง 2 อาทิตย์แล้วก็ไล่ไปจนถึงประมาณ 4 อาทิตย์เลยนะครับ ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยก็ต้องมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับก็คือข้อที่3นะครับคำแนะนำของผมเนี่ย ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับก็ ผมยกตัวอย่างอย่างเคสของคุณชัยยศ ที่มีอาการในเรื่องของการเป็นไข้เป็นหายหายนะครับแล้วก็จับตัวเนี่ยก็ร้องด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ามีความกังวลนะครับแต่ว่าคุณชัยยศเขาก็มีในเรื่องของจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ ไม่ได้มีข้อ2ไม่มีนะครับแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ปรึกษาได้เรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถามคำถามเดิมแบบ3 ครั้ง 4 ครั้งแบบนี้ก็ ยากนิดนึงนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆแล้วก็อาการอื่นๆนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาค่าเลือดนะครับที่ตกต่ำมากนะครับจะต้องหมอก็บอกว่าต้องทำใจนะครับซึ่งจริงๆแต่ละอาการทุกๆอาการของโรคลูคีเมียนะครับมันต้องทำใจหมดเลยนะครับแล้วก็อายุสั้นเนาะแต่เอาจริงๆแล้ว เมื่อเราช่วยมาได้นะครับเขาก็จะอายุยืนขึ้นมานะครับหลายปี ก็ผมพบเจอมาเยอะนะครับผมก็เลยพูดออกมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็อย่างเคสนี้นะครับที่ผมจะแปะเอาไว้ที่หน้าจอเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของอ้วกอาเจียนถ่ายเหลวนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆนะครับประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับถือว่านานนะครับแต่ว่าก็สามารถรอดมาได้นะครับแล้วก็อายุยืนนะครับขนสวยอะไรก็ว่ากันไปขอบเขตของมันก็คือจะไม่เกิน4สัปดาห์นะครับถ้าเกิดว่าเกินนี้เนี่ย เราจะต้องมีการ เพิ่มหรือว่าให้ยาหรืออาหารเสริมเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับการฟื้นฟูนะครับในลักษณะนี้แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่ ระยะเวลาไม่จำเป็นจะต้องมีการ ใช้เลยนะครับนั่นก็คือให้เพื่อนๆสังเกตในเรื่องของถ้ามีน้ำที่ผิดปกตินะครับเกิดขึ้นมาในบริเวณช่องท้องนะครับหรือว่าน้องแมวมีการหายใจ ที่ผิดแปลกไปนะครับอันนี้ก็สามารถ ปรึกษาได้เลยนะครับทันทีโดยที่ไม่ต้อง รอระยะเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับ หมออาจจะมีการเจาะน้ำอยู่ เริ่มครั้งที่1แล้วหรือว่าเริ่มครั้งที่2อย่างนี้นะครับคือ เริ่มอันตรายแล้วนะครับเราจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนการรักษาหรือว่าการฟื้นฟูของน้องแมวด้วยนะครับสำหรับอาการแบบนี้คือน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าก็สามารถช่วยได้นะครับผมอยากให้ลองดูเคสนี้ก็ได้นะครับที่มีปัญหาเรื่องของน้ำในช่องท้องนะครับแต่ผมก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับแล้วก็ต้อง เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คีย์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือภายในระยะเวลานะครับ2จนถึง4สัปดาห์เนี่ยน้องแมวควรที่จะมีการกินข้าวเองได้ ดีขึ้นนะครับหรือว่ารวมถึงการขับถ่ายนะครับที่เป็นไปอย่างปกติด้วยนะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองถ้ามีคีย์นี้อยู่นะครับก็คือ ปล่อยให้น้องแมวได้ฟื้นฟูตัวเองไปได้เลยนะครับอาจจะมีอาการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้อดทนรอนะครับเพราะว่า ถ้า น้องแมวฟื้นตัวได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะ แทบจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ผมจะมีการลงเคสเพิ่มอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นน้องแมวลูคิเมียที่มีปัญหาเรื่องของค่าเลือดแดงนะครับมีการตกต่ำลงมา 13% นะครับแต่ว่าก็สามารถช่วยได้จนฟื้นค่าเลือดขึ้นแบบ คือเยอะมากจนผมก็ มีความทึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนไปตามมาตรฐานที่ผมตั้งเอาไว้นะครับแต่ว่าก็ยังมี วิดีโอที่ผมขอ แล้วยังไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็รอติดตามกันด้วยนะครับส่วนใครที่ มีปัญหาเรื่องของน้องแมวเนี่ยเป็นลูคีเมียอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาผมก่อนได้นะครับที่เบอร์โทร 094-612-2800 นะครับหรือว่าอาจจะ ไลน์เข้ามาในเบอร์โทรที่ว่ามานี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับเป็นโปรไฟล์สีน้ำเงินนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ